สวัสดีครับ วันนี้มาดูอันนี้นิดนึงเนาะเอามาจากรูปพี่ชูนะครับ ก็คือว่าเราจะเห็นว่าใน time frame เล็กเนาะใน เอช หนึ่ง หรือ สามสิบ นาทีนะครับ มีการทำลายตมสำคัญ อันนี้สี่แกนเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้เนาะและมีการทำลายตมสำคัญขึ้นไปแล้ว การมองว่าเราจะกลับหน้าเทรดคือเราจะมอง buy ขึ้นไป ถ้าเป็นสี่แกนเราจะมอง buy ขึ้นไปเนาะแต่จริงๆแล้วไอ้การทำลายตมสำคัญอันเนี้ยเขาอาจจะกลับ คือเขาอาจจะทำลายหลอกแล้วก็กลับตัวลง เพราะว่าจริงๆ อันเนี้ยมันเป็นแค่ sideway อันนี้คือเทรนใหญ่ๆของเขาแบบนี้ ก็ได้นะครับ เราจะมีวิธีดูไหม ก็มี เราขยายไปที่ time frame day นะครับ time frame day แท่งเทียนนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้การที่ เขาสามารถชนะตมตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ใน time frame day มันเป็นแค่ชนะแบบไส้และเนื้อน้อยมากไม่เกิน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเนื้อเกิน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไปแล้วหรือมีการปิดได้แสดงว่าอันนี้เป็นการทำผลงานจริง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเนื้อน้อยแบบนี้เรามองว่าเทรนยังคงอาจจะเป็นเทรนขาลงได้อยู่แบบนี้นะครับ เราตีเทรนใน time frame ใหญ่ได้แบบนี้เลย นะครับ ไปหาโซน เบสล่างก็ได้แบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ เนาะโอเค ขอบคุณรูปพี่ชูนะครับ